สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนมา อ่า เบิ่งปุ่มที่ LK Gam เล่นเนาะ ถือว่าเป็นแบบใดนั้นไปเบิ่ง การตอบสนองเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล้องเล่นดรอปได้ประมาณ แปดสิบสาม สโคปสองอยู่ ยี่สิบเจ็ด อ่า สโคปสี่ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดคือกันจำกัน นี่เขามาปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมเนี่ยจะช่วยเร่ง แน่นอนช่วยเร่ง อ่าตัวต่อมาแม่น ปุ่มเบื้องซ้ายก็จะแสดงตลอด ความเร็วแบบเร็วเปิดเนาะแบบเร็ว อ่าเปลี่ยนอาวุธด่วนมันจะปิด อ่ารีโหลดด่วน ก็เปิด สถานะ รีโหลด หรือเป่าเร่งก็อ่าเปิดไว้เลย มุมอัจฉริยะมันจะปิดเนาะเพราะว่าอ่าก็บ่ได้ค่อยได้ใช้เพราะมันสิเฮ็ดให้ สาหรือว่าไปกดถือมันสิเฮ็ดให้เรลอๆ เขาเอิ้นว่าเรลอๆ เปลี่ยนปืนอัตโนมัติ เปิด อ่า ซองระเบิดก็ถือว่าแบบแบบคู่ ระบบช่วยโยนไอวอลแล้วเปิดช่วยโยนไอวอลที่ว่าตั้งไอวอลไว้ปุ่มเบื้องซ้ายปุ๊บ กดบัตรหนึ่งมันสิตั้งให้เลย การเคลื่อนไหวเกิดเปิดอีก พุ่งก็เปิด อ่าสำคัญเข้ามาที่ ปุ่ม ยิงหรือว่าปุ่มนั้น <coughs> ปุ่ม อ่าสโคปก็จะไว้เบื้องซ้าย ยาก็ไว้เบื้องซ้าย อ่าเบื้องซ้ายก็สิมีปุ่มยิงปุ่มนั้นเนาะ สิประมาณนี้ ปุ่มเก็บของเขาจะมาหนึ่ง กระโดดสำคัญสำคัญเพิ่นว่าเรากระโดด ปุ่มใหญ่ๆแน่ปุ่มยิงเบื้องขวา เป็นประมาณนี้อ่าสกิล สกิลประมาณนี้ ไกลๆเพื่อกดสกิลแล้วกดยิงเลย ปุ่มรีโหลดปืน ครับประมาณนี้เนาะ อ่า ลองไปเบิ่ง อ่าประมาณนี้ถือว่า มักอะ กดไลค์ให้หน่อยเด้อสิประมาณนี้